คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมอ่าอะไรอะ Max ถุย อ่ะก็ภาษาไทยดีกว่านะทุกคนเทศกาลหน้ากากเนาะ อ่ะวันนี้ก็มากันในช่วงเวลา Jackpot Time นะทุกคนอ่ะรู้สึกว่าเกมนี้จะมาสองรอบแล้วนะ ก็คือมาเมื่อช่วง อ่าเมื่อคืนนี้เนาะแล้วก็มารอบนี้อีกรอบหนึ่งนะ ก็เลยเอออ่ะมาเล่นหน่อยละกันนะ รู้สึกว่าหน้าเกมมันจะเป็นหน้าเกมที่ค่อนข้างที่จะใหม่นะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเกมใหม่เนาะ อ่ะ pg สี่เกมนะรอบนี้แล้วก็โจ๊กเกอร์สี่เกม อ่ะก็มีแต่คนไปเล่นเกมนี้กันนะทุกคน นั่นแหละ คิดว่าน่าจะเป็นเกมใหม่นะ โอ้โห แตกดีมาก อ่ะก็สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะทุกคนจะเป็นกลุ่มที่จะเอาไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะคะในเวลานั้นๆเนาะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ของแบบนี้มันก็มีได้มีเสียนะคะ อ่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go อ่ะ มาค่ะทุกคนทุนห้าร้อยบาท อ่า bet สิบสองแล้วกันนะ อ่ะ ไป ก็เกมนี้นะทุกคน ก็คือเห็นมันมาตั้งแต่ เมื่อคืนนะ ก็เลย อ่ะ มันก็ ไม่ค่อยจะคุ้นตาสักเท่าไหร่นะ เราก็เลยเข้ามาดูนะ ก็เข้ามาดูแล้วคร่าวๆนะทุกคน เกมมันก็จะ scatter นะสามตัว แล้วก็ bet ขั้นต่ำนะคะสี่บาท เออ ก็จะแปลกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเกมมันไหลไปทางด้านซ้ายเนาะ มันไม่ค่อยจะคุ้นตาเราจะเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่สามารถซื้อฟรีได้นะทุกคน แต่ว่ามีตัวคูณไหลข้างนอก อันนี้ก็โอเคหน่อย โอเค อื้อหือ ยากอยู่ ยากไม่ยากหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน ยากไว้ก่อนนะ scatter อะ ถ้าให้มันเข้าเองก็ยากหมดทุกเกมอะ อื้อหือ โอเค สิบคิว อื้อหือ โอ้โห ว้าว สวย ไอ้หน้ากากทั้งหลายทั้งแหล่นี่น่าจะเป็นตัวใหญ่หมดเลยนะทุกคน เออ อื้อหือไม่ไหลหน้ากากแมว ไม่รู้ว่ามันคือหน้าแมวหรือว่าหน้าเสือนะทุกคน น่าจะเป็นหน้าแมวแล้วนะ ไม่น่าเป็นเสือ อ่ะ ไปเบยี่สิบดูนะ อื้อหือ โอ้โห ลุ้นฟรีไปรอบเดียวเอง แล้วก็หายไปเลย โอ้โห โคตรเกลือ เหลือสองร้อย หน้ากากเขียว โอ้ หน้ากากเขียว เบ็ดยี่สิบก็เกลืออยู่เหมือนกันนะ เออ เออ ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ สวย เออ วายอย่างงี้สวย สวย สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไหลไป ไหลไป อื้อหือ อ่ะ แตกครั้งแรกในชีวิต หกร้อยสามสิบเอ็ดบาท <laughs> เพิ่งจะแตกนะตั้งแต่กดมา แต่ฟรีเกมเนี่ยเมื่อไหร่จะเข้า มันมีหรือเปล่าฟรีเกมอ่ะ เออ สิบ เออ J K สวย K โอ้ หน้ากากเขียว สวย ต่อเลย อื้อหือ ไม่ค่อยคอมโบยาวสักเท่าไหร่ จ่ายก็จ่ายแต่ตัวแบบตัวน้อยๆนะ ตัวเล็กๆ ไม่เข้าฟรีสักทีนะ อยากเห็นในฟรีใจจะขาดแล้วเนี่ย เค เจ สวย ได้สองตัวเลย โอเค เอ สิบ สวย คิว เค เจ โอ้ สิบ คิว มันต้องเบ็ดสี่สิบแล้วอะทุกคน จังหวะนี้มันต้องเบ็ดสี่สิบแล้วนะ รู้สึกว่ามันจะไม่ ไม่จ่ายเราเลยนะทุกคน จ่ายน้อยมาก แล้วก็ scatter ไม่เข้าสักที สักที อีกตัวเดียว อื้อหือ อีกตัวเดียว โอ้โห ไม่เข้า สองตัว โอ้โห ไม่ไหลต่อ อุตส่าห์ได้สองตัว สิบคิว คิว คิว เค สวย เจ เออ เออ อ่ะ ยังได้อยู่นะ มาดูว่า สามสิบ หมุนเราจะเข้าฟรีสักรอบหนึ่งไหม จะสิบนาทีแล้วนะ ฟรียังไม่เข้าเลย มา โอ้โห แม่งอะไรมันจะยากเย็นขนาดนั้นวะ scatter แค่สามตัวนะ เข้ายากจังเลย สักที อืม สักที ขอเถอะ เออ อ่ะ มาว่ะเบสสี่สิบว่ะทุกคน สิบหมุนนะ สามตัวได้สิบหมุน โอ้โห ไม่คอมโบเลย โอ้โห เออ ไหลตัวนี้แหละ เออ ยังไหลอยู่ สวย อ่ะ ไหลเหมือนเดิม แต่ว่าตัวคูณคงที่นะทุกคน ไม่ ไม่ลดลงนะ มีแค่นี้แหละนะในฟรี ไหลเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแค่ตัวคูณคงที่ โอเค โอเค อืม ได้สปินเพิ่มด้วยนะทุกคน ก็คือเป็นรูปคล้ายๆปราสาทเนาะ คูณสิบแปดแล้ว เออ เออ หน้ากากเขียว เออ ได้อันนี้ก็ดี เก้าร้อยสี่สิบสี่บาท ถือว่าได้เยอะมากเลยทุกคน สองพันแล้วอะ อ่ะ ได้สปินเพิ่มไปอีกหนึ่ง ไหลหน้าแมว สวย ไปต่อ อื้อหือ ไม่ไหลหน้าแมวต่อวะ อุ้ยหน้าแมวกูได้เยอะมากอะทุกคน พันห้า แค่สามหัว สี่หัว โอ้โห เออ ยังไหลได้อยู่ เออ ไหลไป ไหลไปอีก พันห้า สวย <laughs> ไอ้เหี้ยได้โคตรเยอะ พันเจ็ดแปดสิบ แต่ก็มันก็เบ็ดสี่สิบด้วยแล้วนะทุกคน ห้าพันสามร้อยสี่บาท อ่ะ หยุดก่อน พอแล้วนะ อ่ะ พอ ได้เพิ่มอีกสิบบาท อ่ะ ทุกคนพอแค่นี้ดีกว่านะ ห้าร้อยบาทนะ ทุนเรา อ่า ได้มา ห้าพัน ห้าพันสอง กำไรนะทุกคน โอเค พอถือว่าฟรีสปินค่อนข้างที่จะ ไอ้นี่อยู่นะทุกคน ถือว่าโบบะอยู่นะ ถ้ามันไหลตัวใหญ่ๆนะ อย่างไอ้หน้าแมวเราเมื่อกี้นะ แต่ว่าเราก็เบสสี่สิบนะ มันก็ได้เยอะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ โอเค สำหรับคลิปนี้นะทุกคน หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย